สำหรับลูกค้าที่รอชมรถสวยรถกระบะทำมาหากิน หลังคา Carryboy ไม่เอาถอดออกได้ ตัวนี้เป็นหลังคาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้า สีเทาไม่มีหลังคา ถ้าชอบแบบไม่มีหลังคาชอบทะเบียนคันนี้แต่อยากได้หลังคาคันนู้นก็ได้นะ
เปลี่ยนให้เหรอคะ
เปลี่ยนให้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอาย วันนี้นะคะ เต๋ากับน้องอายนะคะ มาพบกับลูกค้าอีกแล้วนะคะ แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ กับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้เนาะเป็นไงบ้างคะน้องอายวันนี้ เรามีรถอะไรมานำเสนอดี
เอ่อทั้งสามคันนี้นะคะ Toyota Hilux เอ่อ Vigo Champ ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ตัว J
โอ้โหนะคะแล้ว
ค่ะ มาในราคาพิเศษด้วยนะคะพี่เต๋า
เท่าไหร่คะ
สามแสนเอ้ยห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เออสับ
โอ้โห น้องอายเขาเล่นมุกแต่เช้าเลยนี่ลูกค้ากากเลยนะเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
คือเจ้านายดีใจมากเลย <laughs> ได้กำไรเยอะเนาะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะสามคันที่เราเอามาพบให้ลูกค้าดูนี่ คือฟรีดาวน์ทุกคันเนาะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะสามคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนนานสุด
ค่ะ
แปดสิบสี่ เดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ขับฟรี สาม เดือนนั่นเองน้องอาย
ค่ะ
หลังคา Carryboy ไม่เอาถอดออกได้ ตัวนี้เป็นหลังคาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็อะไหล่ถูกเนาะแล้วก็เครื่องเขาดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างฝาครอบโครเมียมนะคะ แล้วก็มือเปิดโครเมียมอ่ะมาดูข้างในกัน รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับออปชั่น Airbag เอ บี เอส นะคะ Airbag คู่นะคะ Airbag เอ บี เอส แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะคะ ฉะนั้นหน้าจอจะเป็นจอตัวใหม่แล้วนะคะ จอตัวใหม่ก็สามารถเล่น เอ ยู เอ็กซ์ เอส ยู บี นะคะ ยู เอส บี พูดกลับไปกลับมานะคะ หรือแม้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ น้องอายเป็นยังไงบ้างนั่งสบายไหม
นั่งนั่งสบายค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นฟองน้ำด้วย
ค่ะ
ค่ะ เดินทางไกลก็สบายแน่นอนค่ะ
ไม่ปวดเมื่อยหลังเนาะ
ใช่ แล้วพื้นที่เขาก็เยอะด้วยนะคะ ถึงจะเป็นแคป
Toyota Vigo Champ เครื่อง ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า นะคะอ่าดูสภาพเครื่องกันไปเลยนะคะ คันนี้สภาพเครื่องเดิมๆ รถไม่มีเฉี่ยวชนแม้แต่น้ำท่วมนะคะ รถสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปกับคันที่สองนะคะ ตัวนี้ราคาเท่ากันนะคะ จริงๆปกตินะ สีเทาเราจะตั้งแพงกว่าสีขาวนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวก็ตั้ง สามเจ็ดเก้า ลงมาเท่ากันเลยให้เลือก สาม คันเลยอ่ะคันนี้ไม่มีหลังคานะคะ คันนี้ไม่มีหลังคาจะให้ดูสภาพอ่ะมาคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะรถสามคันนี้ยังไม่ได้ล้างสักคันนะอาย
ค่ะก็สภาพเดิมๆ
เห็นไหมคะ สภาพภายในเหมือนกัน ปี สองพันสิบห้า รถตัวใหม่ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Revo Champ เอ่อเป็น V เป็น Revo นะคะ ตัวนี้ตัวแชมป์ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะคะ หน้าจอเขาเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ จอเป็นจอตัวใหม่เนาะ เกียร์ธรรมดาขับง่าย แล้วก็สภาพนะคะเดิมๆนะคะ ภายในก็ยังสวยอยู่นะคะ ภายในก็ไม่เลอะไม่มีริ้วรอยนะคะ มาตัดมาที่ข้างหลัง
คันนี้ใหม่มากค่ะพี่เต๋า
อ่า เห็นไหมคะ
สภาพเบาะ
คือมันเป็นแคปใหญ่อะเนาะน้องอาย
ค่ะ
ฉะนั้นตัวนี้คือดูแลรักษาง่ายแล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อเรานะคะ เรามีรถมาให้เลือกทั้งหมดสามคันนะคะ เบื่อก็ดู ไม่เบื่อก็ดู
<laughs>
<laughs> อ่ะ คันนี้ก็สวยสีขาวเห็นไหม สีขาวคือเดิมๆเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้ถอดน็อตถอดอะไรคือสีคือมาแบบ ยังไม่มีการทำสีนะ เออ เดิมๆเลยนะคะ สภาพขนาดนี้เนาะ คันสุดท้ายเนาะ สีเทาไม่มีหลังคา ถ้าชอบแบบไม่มีหลังคา ชอบทะเบียนคันนี้แต่อยากได้หลังคาคันนู้นก็ได้นะ
เปลี่ยนให้เหรอคะ
เปลี่ยนให้ค่ะ มานั่งกังวลน่ะ เอ้ย ฉันออกรถวันนี้ ฉันจะผ่อนแล้วเนี่ย ฉันจะผ่อนแล้วไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ โปรโมชั่นของเราเกือบลอยกระทงเลย เนาะ
ยาวๆประหยัดเงินไปก่อน save เงินไปก่อน
ประหยัดเงิน save เงินก่อนก็เก็บเงินใส่กระปุกไว้ก่อน
ค่ะ
หยอดกระปุกนะคะ
ค่ะ
อ่ะ คันนี้ก็เหมือนกันแค่ไม่มีหลังคา Carryboy เหมือนกับคันแรกนะคะ ก็ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วก็ฝาครอบ
โครเมียม
โครเมียมนะคะ แล้วก็มือเปิดโครเมียม เขาไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ ไม่เคยใช้งานที่แบบหนักๆลูกค้าเอาไปก็คือเริ่มต้นใช้งานได้เลย จะเอาไปบรรทุกหนักบรรทุกเบาได้เลยนะคะ ได้รถสวยไปก็สบายใจเนาะ
คันนี้ก็จะเหมือนอีกสองคันที่เรา present ไว้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันเลย
ค่ะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น
ค่ะ
Revo หน้าจอเขาก็จะเป็นตัวใหม่แล้วเล่นได้ทุกอย่างคือเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พวงมาลัย Airbag เอ บี เอส นะคะ ครบหมดเลยตัวนี้นะคะ มาที่แคปนะคะ แคปใหญ่นั่งสบายนอนได้นะคะ ขนคนงานได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไปวิ่งงานนะคะ ก็ย้ำอีกทีถ้าใครจะซื้อสามคันก็ซื้อได้นะคะ ขับส่งฟรีทั่วประเทศ ที่สำคัญโปรโมชั่นยังไงคะน้องอาย
เอ่อคันนี้นะคะก็จัดเต็มฟรีดาวน์
ค่ะ
ค่ะ สูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ งวดละประมาณ หกพัน กว่าบาทค่ะแล้วที่สำคัญก็คือขับฟรีด้วย
ใช่
สาม เดือนค่ะ
เดือนสามเดือนสามเดือน ขับฟรีสามเดือนนะคะ ลูกค้าซื้อรถวันนี้ขับฟรีสามเดือนเนาะโปรโมชั่นของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงโควิดนี้นะคะ ก่อนออกรถนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ก่อนไปถึงมือลูกค้าฉีดตั้งแต่ตรงก่อนขึ้นรถเลย ก่อนไปส่งรถจนถึงหน้าบ้านลูกค้าเราก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง
ก็คือรถปลอดเชื้อแน่นอนค่ะ
ปลอดเชื้อแน่นอนนะคะ ของเรามีมาตรการป้องกันโควิดอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนในเพจในเฟซใน YouTube กฤษฎากู๊ดคาร์สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รถยนต์มือสองครบวงจรกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนาะเต๋าน้องอายแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ